เอาละครับทุกคนก็ต้องกลับสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมที่แวะเข้ามาดูนั่นเองนะครับผมก็อยู่ผม MyJGamer TV นั่นเองนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับน้องจินนั่นเองครับวันนี้ผมจะมาทำการฟาร์มของครับ เวลผมเวล rank 27นะครับผมแต่ผมจะฟาร์มเผื่อไว้เวล30นั่นเอง ผมจะฟาร์มเป็นตัวนี้นั่นเองนะครับแฮะตัวนี้หายากเหมือนกันนะครับผม เพราะวันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสนะครับผมเนี่ย วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์พอดีนั่นเองผมก็จะมาฟาร์มนะแต่ว่ามันก็ รายการรับของเนี่ยมันต้องใช้ ไอ้นี่ด้วยนะครับใช้พระจันทร์นะ แต่ไม่รู้ว่าได้กี่อันนะผมเราขาดอีก4อันเลยนะถือว่าเยอะเลย แต่เล่นแต่ละตามันก็ไม่ได้ทุกตานะผมมันก็จะสุ่มมานะผมอันที่มันต้องการแนะนำก็มีธาตุไฟและธาตุน้ำแข็ง แต่ไม่เป็นไร เราเอาธาตุหิน2ตัวเลย ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรฮะ ก็ได้อยู่ได้อยู่ โทธาตุไฟไม่ได้อัพอะไรมาเลย นี่น้องกิน อ่ะ นี่มันก็ไม่เพิ่มแรงไม่เพิ่มอะไรนะแต่ว่าแค่ฟาร์มของเฉยๆนะผมเผื่อไว้ไง เผื่อ แรง30จะได้อัพเลยแบบนี้ ไอ้เนี่ย ฟันไว้ โล่ดาบใหญ่อะไร
メイドの礼儀に気をつけます。
นี่แน่ ฟันไว้ นี่ไอ้ ไอ้ อย่า หินดาบใหญ่ อย่า นี่เนี่ยสับแหลกสับเข้าไปดาบหมด นี่ โอ้ยตายก่อน มาดูกันว่าจะได้อะไรโอ้โห ไอ้แน่จิ้มเข้าไป ตัวสุดท้ายแล้วนะผม เรียบร้อย ดูกันว่าจะได้อะไรบ้าง จืบ ขอเถอะ ไม่ได้เลย <laughs> เห็นไหม มันไม่ได้เลยนะทุกคน ไอ้สีดำเนี้ย มันได้แค่เป็นไม้นะครับ นะ ตาแรกผ่านไป ไม่ได้อะไรเลยเห็นไหม จะเป็น2/6อยู่เหมือนเดิม ตาแรกผ่านไปไม่ได้อะไรเลย ไป ลุ้นกันต่อ ผมต้องการสีดำไม่ดิ โอ้โหได้ยากเหมือนกันนะเนี่ย ลาลงดันอะไรแบบนี้ ไปแล้ว พุ่งเข้าไป
炭になるが、無駄な努力をやめたら。さよう。
อย่า นี่กดทุก skill เลย
風の神よ、
นี่
我らを導きたま。
きれいにしませんと。助けが必要な方がいるはずです。
โอ๊ย นี่ฟาดไป อย่า นี่ทีมไปทีมไป
騎士の風格に気をつけます。
นี่ดาบใหญ่ฟาดไว้อย่า
これで間に合いますね。
เราใช้สายฟ้ากับ หินนะผมโอ้โหรู้สึกเหมือนหินจะตีแรงขึ้น ถ้าบวกกับสายฟ้าอย่านี่ไง
きれいにしませんと。
どけ。これが改ざん。
หลบก็ กระโดดไปไหนนี่เนี่ยฟันไว้ตัวสุดท้ายแล้วนี่
取るに足らないわ。
มาดูกันว่าจะได้อะไร ได้ไหมสีดำ ไม่ได้เลยอ่ะโอ้โหต้องเล่นอีกกี่รอบกี่พันครั้งวะเนี่ย จะได้โว้ย ขึ้นอะไรนะ <coughs> บอลลูพาร์ทนั่นเอง รับเข้ามา เวล6แล้ว ได้อะไรมาได้ตังค์ว่า 16,000 คงไปทำอย่างอื่นจะดีกว่า ไม่ได้อะไรเลย ไม่ใส่อาร์ติฟิกอะไรเลยตอนนี้ ไม่ได้อะไรเลยครับ ยิ่งเล่นยิ่งไม่ได้ ทำอย่างอื่นดีกว่า ทุกคน มีคลิปตรงนี้ สวัสดีครับคุณปู่ทำให้ผมทำอะไรฮะ ผมไป ต้องไปคุยกับคนปู่ที่อย่างเงี้ย สวัสดี ไปเคสอะไรให้ผมทำบ้างแก ทำอะไรฮะ ต้นไม้ อันโดดเดี่ยวไร้ซึ่งเอา ค้นหารอยหมู่บ้าน หารอยอะไร หมู่บ้านอันนี้เปล่า หารอยอะไรเอ่ย โอ้ยตัวศัตรู
助けが任せてください。
ไอ้เนี่ย โอ้ยจิ้มไปหนึ่งที ค้นหาอะไรเอ่ย ผมไม่รู้นะทุกคนว่ามันให้หาอะไร ผมไม่รู้ วิ่งดูก่อน จัดการศัตรูพวกนี้เปล่าไอ้ นี่ อะไรของเองกินเข้าไป หีบไปแล้ว อุ๊บอุ๊บเก็บหีบ ค้นหาอะไรครับทุกคนผมไม่รู้ วันนี้หาอะไรวะเนี่ย ค้นหารอบๆหมู่บ้าน ค้นหารอบๆหมู่บ้านรอบๆหมู่บ้านมีอะไร ค้นหาเพื่ออะไรครับ ให้ค้นหาทำไมเนี่ย ค้นหาเพื่ออะไร นี่มีอะไรสำรวจตรวจดู ไม่เห็นจะมีอะไรเลยทุกคน เควสอะไรวะเนี่ย ค้นหาแล้วมันมีอะไรวะ ไม่เห็นจะมีอะไรแปลกๆตัวนี้มีแร่ด้วย มาเก็บแร่นี้เฉยๆแร่เงิน โอ้ยเป็นเคสที่ผมเป็นเกมที่ผมเล่น quest ยากที่สุดแล้ว ผมมักจะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับ quest เลย ถึงจะอ่านก็ไม่เข้าใจอยู่ดี ตีหินเปล่าอะให้ทำอะไรฮะ ให้ตีแร่เปล่าฮะ นี่ก็รอบหมู่บ้านแล้วนะ มันจะมีอะไรเลย มานั่งทำไมตรงนี้ให้นั่งเป็นเพื่อนไหม มีไอ้นั่นอยู่ตรงนี้ด้วย ไป นั่นไง จะเอามันได้ยังไงมันสูงมาก อะไรของเองฮะ จะเอามันได้ยังไงครับทุกคน ต้องใช้ตัวที่มันบินได้ไหม โดดไม่ถึง ไม่เห็นจะมีอะไรเลย ไอ้เคสบ้าบออะไรเนี่ย หยุดทำเลยทำไม่เป็น ไปเดินเล่นกันดีกว่า อะจืบเพิ่มพลังโจมตี โอ้โห กว่าจะอัพได้แต่ละตัวเอฟเฟกต์นี่ กว่าจะถึงน้องคนนี้
降参しなさい。諦めなさい。
มันเป็นแบบว่า ติดตามศัตรูด้วยนะ หลบ จู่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  เรียบร้อย ตรงนี้มีอะไรมีแร่ การทั้งวัน
降参しなさい。無駄な努力をやめたら。
นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย นี่ จู่
や。
อย่า เรียบร้อย ข้างในมีอะไร มีแร่มันจะมีแร่ มีแต่หินพวกนี้ มีอะไรบ้างเอ่ยไม่มีแร่ดีๆเลยเหรอ มีแร่ดีเลยครับทุกคน ผมไม่รู้จะทำอะไรแล้ว มีศัตรูตัวนี้ มี ต้องจัดการ ไม่มีมีอี เอา ยิงไปไหนวะ โอ้ย
風よ、私に答えるのだ。
ชุบ เอาชุบเอาชุบ กระโดดเล่น มาวิ่งเล่น เฮ้ยมีตัวสไลด์ด้วย
いや。降参しなさい。
จุ๊จุ๊จุ๊ จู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  ของ แหม ทำอะไรดีวะเนี่ยมาแล้วแม่มันมาแล้วพ่อแม่มาแล้ว เล่นอะไรวะเนี่ย นี่ได้เมดก็ไม่มี
諦めなさい。
โอ้ย นี่ เต็มหลบ ได้เมดมีจะหลบไปก่อน ไอ้ไม่รู้จะทำอะไรแล้วทุกคน น่าจะมีวิธีเก็บแรงเร็วๆนะ ไม่โดยที่ไม่ทำภารกิจ จะว่าไปเล่นไอ้นี่กว่าฟาร์มตังอะ ฟาร์มตังดีกว่า มาแล้วฟาร์มตัง เอ๊ตัวเดียวเหรอ มาทำไมตัวเดียว
取るに足らないわ。
นี่เนี่ย นี่เจอน้องไม่มี damage
その命
จัดการ อย่าตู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 
いただいたわ。
任せてください。
อะไร นี่ ฟันโดน โอ้ย อะไรอะไรของเอง ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
いや。
ตีร่างเงามันก่อนยังไงยังไงไงไอ้เนี่ยนี่เนี่ย
取るに足らないわ。いや。どけ。これがカイザー。
อย่า
任せてください。やっ。
นะ แล้วก็บวกแรง100อยู่นะผม เฮ้ยตัวนี้มีอะไรด้วยไม่ดู ขอโทษครับ โอ้ย แหมกระโดดข้ามแน่จริงก็กระโดดข้ามมาดิ ล่วงลงไปกระโดดเลย จริงกระโดดข้ามมา
や
อย่า
や
แหมแล้วอันนี้มา ไต่มาแล้ว ให้ขึ้นไปด้านบนตรงนู้นเนี่ยฟาร์มตัง กระโดดเอา วางกายหมด ไป
新しい実験対象だ。焼くぞ。
ไอ้นี่
風よ、私に答えるのだ。
間違えた。焼く。
はあ、
相手を間違えたな。いなせるか。これ。
อย่าอย่าอย่า
諦めなさい。降参しなさい。
อ๋อมันจะ ไหนลองดูดิถ้าใช้พลังกายเยอะมันจะใช้หินเยอะเปล่า เวลากดมันจะกดค้างมันจะใช้พลังกายลดลงด้วย ได้เมจเหรอหรือยังไง ไม่มีอะไรจะทำแล้วครับทุกคน
風の神よ、我らを導
ทำอะไรดีครับทุกคนฟาร์มตังค์เรื่อยๆเลย นะ คนเดียวก็ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ มีเพื่อนเล่นด้วยเลย สูงจัด หมดพอดีกระโดดมาเนี่ย ตัวนี้ได้ถึงอยู่ กระโดดไป เอ้ยอีกนิดนึงนิดนึงน้องเออ ถึงปะเนี่ย ชึบ ชึบ อีกนิดนึง ไป เฮ้ย ไอ้จุ๊บไอ้จุ๊บไอ้จุ๊บ เอ้ยตัวนู้นมีไอ้สีส้มๆด้วย แหวบ โอ้ย นี่ไปมา ชึบ เก็บหลอดพลังกาย ถึงอยู่ถึงอยู่ต้องถึงแล้ว แอ ตรงนี้ฟาร์มตังตัวนี้ครับ มีหีบด้านล่างด้วย
さようなら。
โอ้
やる。
โอ้ยโดนทำร้าย
死の風格に気をつけます。
เหยื่อ เหยื่อนี่เนี่ย ฟาดฟันให้หมดดาบใหญ่นี่เนี่ยฟันให้หมด ฟันให้หมด อะไร นี่เนี่ยนี่ ไอ้จิ้มไปทีเดียว เหยื่อ เราจะเห็นหีบด้านบนใช่ไหมตัวนู้นโอ้ตัวนู้น ฮะจะโอ้นี่ไงหีบไอ้บ้าจริงวิ่ง วิ่งวิ่ง กระโดดกระโดด หีบไม้มีอะไรบ้างเนี่ย ไอ้ก็มีได้ artifact artifact เอ้ยอ่านยังไงว่าเฟก อะไรวะ ก็อัพถึงตัวนี้นี่ว่านี่ดูศูนย์หมดเลยศูนย์หมดเลย อัพอันนี้ โอ้ยได้มาแค่2อันเองไง เมื่อไหร่ได้มีจะขึ้นสักทีนะ <laughs> 500อันนี้900อันนี้1,000โอ้โห เวลก็เวล50ด้วยนะ เมื่อไหร่จะขึ้นสักที นี่ตรงนี้เหมือนจะเข้าได้ฮะ แค่ผ่านมาฝั่งนี้เจอนี่นา แร่เก็บแร่เก็บแค่แร่เงินก็พอ แร่เงินกับแร่ฟ้า ไม่มีอะไรทำแล้วครับทุกคน เอาละครับผมก็คลิปนี้คงต้องจบไปแล้วเนี่ยผมไว้เจอกันใหม่ พัฒนานะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับผมโอเคบายครับทุกคนและ ครับทุกคนบายครับทุกคน โอเคบายครับ